สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับวันนี้ครูธงชัยสำริดลินนะครับ จะมาสอนนักเรียนในแบบฝึกหัดการเรียนเสริมภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมด 6 เรื่อง แต่วันนี้จะสอน 1 เรื่อง สอนวันละ 1 เรื่องนะครับ ไปจนกว่าจะครบ 6 เรื่องนะครับ จนกว่าเราจะเปิดเรียนปกตินะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่ 1 จะสอนเรื่องการใช้ was กับ were นะครับ เป็นรูปอดีตนะครับ was กับ were เป็นรูปอดีตของ is am are ยังจำได้อยู่ไหม is am are นะครับมาดูก่อนนะครับแบบฝึกหัดที่ 1 คำชี้แจงให้นักเรียนวงกลม was หรือ were นะครับ เอางี้อันดับแรกให้นักเรียนดูซะก่อนว่า was กับ were จริง ๆ แล้วมาจากไหนนะครับ was กับ were แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมาจากคำว่ามาจาก verb to be เดี๋ยวขออนุญาตเขียนซะก่อน verb to be verb to be นี่แปลว่าเป็นก็ได้ อยู่ คือนะครับ แปลได้ 3 ความหมาย ฉันเป็นครู ฉันอยู่ที่กาฬสินธุ์ฉันคือพ่อนะครับ คือความหมายแปลได้ 3 แบบ verb to be มีลูกทั้งหมด 3 ตัวได้แก่อะไร is am แล้วก็ are ถ้าให้จับคู่ is แทนด้วย 1 are แทนด้วย 2 ส่วน am คู่กับ I เสมอ ใช่ไหมครับ ยังจำหลักการนี้ได้ไหม is am are นี้เป็นรูปของปัจจุบัน เราพูดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พูดเหตุการณ์ที่เป็นจริงนะครับ เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไป ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในอดีต หรือเหตุการณ์ที่จบไปแล้ว มันจะเปลี่ยนรูปมาเป็น was กับ were นะครับ ทีนี้ดูให้เข้าใจจาก is am are ที่มันจะจับคู่กันเนี่ยมี 3 ตัว พอมันเป็นอดีตมันจะเหลือแค่ was กับ were was ให้จำว่า is กับ am สองตัวนี้มันจะใช้คำว่า was เหมือนกันนะครับ ที่แปลว่า1โอ้ไม่ใช่วงผิดเดี๋ยวกลับซะก่อน is กับ am จะใช้รูป was ที่แปลว่า 1 เหมือนกัน เอาจริงความหมายเหมือนกันนั่นแหละตัวเดิม เพียงแต่ว่ามันคนละกาลเวลาเฉยส่วน are แน่นอนมันต้องเป็นตัว were นะครับ อันดับแรกออกเสียงตามซะก่อนจะได้รู้คำที่ลงท้ายด้วย s เนี่ยนักเรียนสังเกตเลยเหมือนกับคำว่า is เนี่ยมันจะเป็น 1 ส่วนคำว่า were เนี่ยมันลงท้ายด้วย re เหมือนกันกับ are เห็นไหมครับ มันจะเป็น 2 was 1 were 2 นะครับทีนี้แบบฝึกหัดข้อที่ 1ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนไปขอดูตรงนี้ก่อนเพิ่งเห็นนะครับคำบ่งชี้ว่าเป็นอดีตนะครับ อันนี้ครูสอนไปก่อนที่เราจะปิด คือคำว่า yesterday ใครจำได้บ้าง yesterday แปลว่าอะไร yesterday แปลว่าเมื่อวานคำว่าเมื่อวานเหตุการณ์ผ่านมาหรือยัง ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าในภาษาอังกฤษเองมันจะมีคำบ่งชี้เพื่อให้เรารู้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง เกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้น หรือผ่านมาแล้วหรือยังนะครับอีกคำหนึ่งคำว่า last L A S T last แปลว่า ผ่านมา นะครับ อย่างเช่น last week แปลว่าอะไร สัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าเจอ last กับ yesterday แสดงว่าเหตุการณ์นี้จบไปแล้วนะครับ เอาข้อที่ 1 เอามาดู It จุดจุดจุด very hot yesterday. It จุดจุดจุด very hot yesterday เหตุการณ์ที่มันจบไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เขามีให้เราเลือกระหว่าง was กับ were ให้นักเรียนวงกลมคำใดคำหนึ่ง อันดับแรกเช็คก่อน it นี่แปลว่าอะไร It แปลว่ามัน เป็น 1 หรือ 2 วิธีการท่องนะครับ แยก ให้นักเรียนท่อง I you we they he she it อ่ะครูจะเขียนให้ดู I you we they แล้วก็เป็นวรรคใช่ไหมครับอ่ะแบ่งครึ่ง he she it สี่ตัวแรก สี่ตัวแรกกับ 3 ตัวสุดท้าย ให้นักเรียนมาดูนี้ I ที่เป็นฉันนี่ ปกติมันคู่กับ am ใช่ไหมครับ ครูบอกไปแล้ว am เวลามันเปลี่ยนไปอดีตมันจะใช้ was ถูกต้องไหม ก็เป็น I was. You we they เป็นอะไรครับ เป็น 2 ใช่ไหม พอเป็นรูปอดีตก็ต้องใช้ were. He she it รูปปกติเป็น is ถูกต้องไหมครับ พอเป็นอดีตเราใช้ was นี่ดูตารางเทียบไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ประธานเป็น it นะครับ นักเรียนจะใช้คำกริยาตัวไหนระหว่าง was กับ were แน่นอนว่าถ้า it มันเป็น 1 เราก็ต้องใช้ was วงกลม was ได้แล้ว 1 ข้อ ข้อที่ 2 ประโยคคำถามจุดจุดจุด you hot yesterday เมื่อวานนี้เธอร้อนไหมนะครับ นักเรียนดูที่ประธาน ประธาน you อ่ะดูที่ตารางเทียบ you นี่เป็น 1 หรือเป็น 2 you เป็น 2 แสดงว่านักเรียนต้องใช้ were วงกลมที่ were จะเฉลยหมดเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ทำเอง <laughs> เอาข้อที่ 3 I ข้อนี้ง่าย เห็นแล้ว I คู่กับอะไร I คู่กับ was ข้อที่ 4 where จุดจุดจุด you เธออยู่ไหนเมื่อวานนี้นะครับ อันตัวไหนคือประธานมาเช็คดู where หรือ you คำว่า where แปลว่าที่ไหน อันนี้คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับคำว่า you แปลว่าคุณเนี่ยคำว่า you เป็นประธานนะครับ you เป็น 2 เพราะฉะนั้นใช้ were ตามทันไหมครับ 4 ข้อแล้ว ข้อที่ 5 why why แปลว่าอะไร why why แปลว่าทำไม ทำไมเธอถึงร้องไห้ crying ทำไมเธอถึงร้องไห้ ประธาน you ใช้ were ข้อที่ 6 they แปลว่าอะไร they วิธีการจำ they ให้จำห้องปอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับห้องเราอะถ้าเป็นห้องเราป .6 เนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไร we ใช่ไหมครับ เราร้อนเราก็พัด we ให้กัน เราพรรคพวกเดียวกันนะครับ ส่วน they ก็คือคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะเป็นคนอื่นไป พวกเขา พวกเขามีหลายคนไหม มีหลายคนนะครับ ยกตัวอย่างป .5 นี่หลายคน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ were ข้อที่ 7 นะครับ I นี่มาอีกแล้ว เพราะฉะนั้น I คู่กับ was เอาง่าย อันไหนเจอบ่อยๆ เราตอบได้เลย Who แปลว่าใคร Who จุดๆ you at the park with เธออยู่กับใครที่สวนสาธารณะเมื่อวานนี้นะครับ ประธาน you เห็นไหมเจอคำเดิมๆ ซ้ำๆ ตอบเลยครับ were ข้อที่ 9 ไม่ต้องอ่านโจทย์แล้ว เจอประธาน you ตอบ were ข้อที่ 10 I คู่กับ was เห็นไหมพอเราทำบ่อยๆ เราจะคุ้นเคยนะครับ บางทีอ่ะมันไม่ต้องอ่านโจทย์เลย เราเห็นปุ๊บตอบได้เลยนะครับ ข้อที่ 11 when when แปลว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เธออยู่ที่สวนสาธารณะเมื่อไหร่เมื่อวานนี้นะครับ ถาม you ตอบ were มีให้เลือกตอบแค่ 2 อันนี้แหละ was กับ were เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับ ข้อที่ 12 why จุดจุดจุด your brother sad? Why จุดจุด your brother sad? ทำไมพี่ชายหรือน้องชายเธอดูเศร้าจังเมื่อวานนี้ ถาม your brother เห็นไหมครับ มันจะมีบางครั้งโจทย์จะมาในรูปแบบของคำอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 7 ตัวนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ I, you, we, they, he, she, it นะครับ แต่วิธีการดูที่ครูบอก ให้นักเรียนหาประธานให้เจอ แล้วก็ดูว่าประธานตัวนี้เติม s ไหม ถ้าไม่เติม s แสดงว่ามีแค่คนเดียวใช่ไหมครับ แทนด้วย 1 พอเรารู้ว่าเป็น 1 เราใช้อะไร ใช้ was แค่นี้นะครับ 12 ข้อ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ไปเพิ่มเติมนี่จะทำได้ไหม เอาลองดูซิ อันนี้พาทำ ถ้าให้ข้อที่ 13 เนี่ย ให้ลองทำดู A cat blank at the park แมวอยู่ที่สวนสาธารณะเมื่อวานนี้ ถ้าเกิดเป็นคำอื่นที่นอกเหนือจากเจ็ดตัวนักเรียนได้ไหมนี่ A cat แปลว่าอะไร cat แปลว่าแมว สังเกตดูซิมีกี่ตัว อ่ะตัวเดียวนะ เพราะว่าเราเห็นคำว่า a ถ้าแมวตัวเดียวใช้ was หรือใช้ were อ่ะเติมเอาเองข้อที่ 14 สองข้อนี้ให้จดลงใส่ด้านล่างกระดาษนะครับ ข้อที่ 14 James เออ นี่ข้อปราบเซียนเด้อ บอกประจำ James จุดจุดจุด at the river river แปลว่าแม่น้ำ เจมส์อยู่ที่แม่น้ำเมื่อวานนี้ ดูเจมส์นี่เป็นชื่อคนใช่ไหมครับ ชื่อคนมันเติม s เสมอนะ แต่เวลาดูให้ดูเป็นก้อน ถ้ามีหลายก้อนแสดงว่ามีหลายคน มันจะชอบเชื่อมด้วยคำว่า and ที่แปลว่ากับหรือและเนี่ย ถ้ามันมีแค่ก้อนเดียวจะเติม s ก็ตาม มันหมายถึงว่ามันมีแค่คนคนเดียว เพียงแต่ชื่อเขาเติม s เฉยๆนะครับ เอาฝากข้อที่ 13 กับข้อที่ 14 ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาแค่ 1 ใบงานก็พอ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่ ยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เอาไว้อยู่ใต้ YouTube เดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบอีกทีนึงนะครับ ใครที่เข้าใจแล้ว แบบฝึกหัดต่อไปทำได้ก็ทำไปเลยทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วค่อยมาเช็คด้วยกันทีละข้อทีละข้อนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ